ฉันเชื่อว่าความพ่ายแพ้ ไม่มีผลชัยชนะอยู่ข้างคนทนพร้อมลุย
คลื่นลูกใหม่ มุ่งมั่นพัฒนา ต้องอันเบอร์สอง เลือกคนรุ่นใหม่เพื่อพัฒนาหมู่บ้านของเรา ต้องเลือกอันเบอร์สองโปรดเลือกทวัชชัย เกตเขต อันเบอร์สองเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สี่ตำบลเต่าเล่าอำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เราต้องเลือกผู้นำที่มาพร้อมแผน มาพร้อมใจ มาพร้อมทำและวิสัยทัศน์ที่ดี เพื่อสร้างหมู่บ้านของเราให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นทวัชชัยเกตเขต อันเบอร์สองคนรุ่นใหม่ มีความรู้ ความสามารถ ทำงานเป็น ทำงานไว ประสานงานได้ทุกภาคส่วน พร้อมนำเอาความรู้ใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาหมู่สี่ของเรา เข้าทุกตรอก ออกทุกซอย ดูแลความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้น อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องบ้านเรา เรียกง่าย ใช้คล่อง ทำงานจริง โปรดเลือก ทวัชชัยเกตเขต อันเบอร์สองเข้าคูหากาเบอร์สองมาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เข้าคูหากาเบอร์สอง เบอร์สองโปรดเลือกทวัชชัยเกตเขต อันเบอร์สองเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สี่ ตำบลเต่าเล่า อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
ฉันเชื่อว่าความพ่ายแพ้ ไม่มีผลชัยชนะอยู่ข้างคนทนพร้อมลุย จะทำให้โลกได้เห็นไม่ใช่แค่คุย จะลุยให้ถึงฝั่งฝันจะสายเท่าไร หากใจนี้ยังเต้นอยู่จุดหมายก็ยังคงอยู่ต้องทนพร้อมลุยหากเส้นทางฝันต้องฉันเคารพหนึ่งข้าจะใส่เกียร์เดินหน้าไม่ว่าทางลาดหรือชันให้ยังมีแรงก็จะทนเพื่อจะไปให้ถึงฝั่งฝันฉันจะพร้อมในทุกปัญหาคอยดูกันแล้วกัน